สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ กับช่อง Sportbar News ครับ วันนี้ก็กลับมาที่เรื่องราวของบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเรื่องราวของตลาดนักเตะกันบ้างนะครับ บอลโลกจบลงไปแล้วแต่กลิ่นไอยังคงอบอวนครับยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ข่าวของนักเตะอาร์เจนหรือนักเตะหลายๆคนที่ฟอร์มดีในบอลโลกยังคงจะต้องติดตามมาในช่วงนี้อีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและก็นี่เป็นเรื่องราวของไอ้หนูคนนี้ครับเอ็นโซ เฟอร์นันเดซครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับเป็นกลไกสำคัญคนหนึ่งที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ก็มีข่าวอย่างต่อเนื่องในระหว่างทัวร์นาเมนต์จริงๆก่อนทัวร์นาเมนต์ก็มีเรื่องราวของเขาแต่พอเข้าแข่งขันแล้วความโดดเด่นของเขาทำให้ชื่อเสียงทำให้อะไรต่างๆนานา มันแผ่กระจายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะเนื้อหอม ของฟุตบอลโลกฟุตบอลในตอนนี้ เอ็นโซ เฟอร์นันเดซครับก็ได้รับความสนใจกับทางด้านลิเวอร์พูล ทางด้านของเรอัลมาดริดอันเชลติเขาก็สนใจลิเวอร์พูลก็มีข่าวหนักหนา หลายสื่อก็เวลาพูดถึงเอ็นโซ เฟอร์นันเดซก็ใช้คำว่าว่าที่นักเตะลิเวอร์พูลกันเลยทีเดียว นะครับแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งรายครับอีกหนึ่งทีมที่สนใจอยู่นั่นก็คือเอ็ดดี้ ฮาวครับกุนซือของนิวคาสเซิลก็ยอมรับว่าให้ความสนใจทางด้านของเอ็นโซ เฟอร์นันเดสก็ถือว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของ เอ็นโซนักเตะวัย 21 ปีนะครับเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยเขาก็บอกว่า นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ตอนที่เอ็ดดี้ ฮาวพาทีมลงฝึกซ้อมนะครับเขาบอกว่าผมรู้ข่าวของเฟอร์นันเดสผมรู้จักเขาอยู่ แต่ผมก็คิดว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเขาเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนก็จะพูดสั้นๆแค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็ยังพูดถึงคอมเมนต์ของเชียร์เลอร์เนี่ยบอกว่าอยากเห็นกองกลางอาร์เจนตินาคนนี้มาสวมชุดขาวดำ ของถิ่นของนิวคาสเซิลเรานะครับหลังจากที่ได้ชมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เอ็ดดี้ ฮาวก็บอกว่าผมไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยต้องขอโทษโรนัลโดด้วย <laughs> ขออภัยต้องขอโทษอลันเชียร์เลอร์ด้วยผมคงไปดูช่องอื่นอยู่แน่ๆแล้วก็กล่าวติดตลกอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ได้ยินว่าเชียร์เลอร์อยากได้นะถ้าเชียร์เลอร์อยากได้แล้วอย่างนี้ เอ็ดดี้ ฮาวอยากได้อย่างนี้ผมว่าบอร์ดบริหารก็ จัดแจงให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับทางด้านของเอ็นโซ เฟอร์นันเดสครับก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเวทีฟุตบอลโลกหลังจากเล่นไป563 นาทีจากการเล่น 7 นัดครับคือช่วงแรกๆเนี่ยนัดแรกเนี่ยยังไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงยังไม่เป็นตัวหลักก่อนที่จะค่อยๆฉายขึ้นมาเรื่อยๆทำด้วย1ประตูครับกับอีก1แอสซิสต์ครับมีส่วนช่วยให้ทีมได้แชมป์โลกสมัยที่3ต่อไป นะส่งผลให้คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยนะครับ เฟอร์นันเดสน่ะย้ายมาจากริเวอร์เพลทมาอยู่กับเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากทีมนั้นจ่ายไป10ล้านยูโร นะครับแล้วก็ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก8ล้านยูโรก่อนจะเซ็นยาวถึงปี 2027 เลยทีเดียว และมีมูลค่าฉีกสัญญาอยู่ 120 ล้านยูโรโอ้ค่าตัวเยอะจริง ก็เหมือนอย่างที่เอ็ดดี้ ฮาวบอกแหละครับว่าถ้าย้ายเนี่ยค่าตัวต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับฟอร์มขนาดนี้นะแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งรุกทั้งรับนะครับ ก็ติดตามกันดูครับว่าสุดท้ายเส้นทางของเอ็นโซ่ เฟอร์นานเดซจะเลือกไปตกลงอยู่กับทีมไหนจะไปตั้งแต่มกรานี้เลยหรือเปล่าหรือรอซัมเมอร์ก่อนก็คอยติดตามดูและนี่คือเรื่องราวของ Sport Bar อัปเดตในคลิปนี้นะครับเรื่องราวของเอ็นโซ่ เฟอร์นานเดซครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกเดินทาง ไปอยู่ที่ไหนครับ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ